ต้องบอกว่าเป็นข่าวช็อกต้อนรับปีมังกรนะคะ เมื่อนักร้องสาวอย่างคุณกระต่ายพรรณนิภานั้นได้ออกมาประกาศข่าวว่าเลิกกับสามีครูไพบูลย์แล้วเป็นที่เรียบร้อย และในวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาส่องความรวย แล้วก็เปิดธุรกิจของนักร้องสาวชื่อดังอย่างคุณกระต่ายพรรณนิภาในวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปี ซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยเป็นอีกคนนึงนะคะที่ว่าอายุเนี่ยยังน้อยแต่เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างมากมาย งานนี้ค่ะบอกเลยว่าเธอนั้นเนี่ยทั้งสวยและรวยมากจริงๆค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งสาวกระต่ายพรรณนิภาแล้วก็ครูไพบูลย์เนี่ยโดนจับตามองความสัมพันธ์ค่ะ ว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยเตียงหักเลิกกันไปแล้วหรือไม่ หลังจากที่ระยะหลังมานี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยไม่มีรูปคู่ด้วยกันมานาน รวมไปถึงต่างฝ่ายต่างคนเนี่ยต่างออกมาโพสต์ข้อความที่แปลกๆและล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าข่าวลือนั้นเป็นจริงค่ะ เมื่อทางด้านสาวกระต่ายพรรณนิภานะคะ นั้นได้ออกมายอมรับว่าได้ตัดสินใจแยกทาง แล้วก็ได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยา มาเป็นเพียงแค่พ่อกับแม่ของลูกเท่านั้นค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะ มาส่องความรวยของนักร้องดัง กระต่ายพรรณนิภาในวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปี ซึ่งงานนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยอายุน้อย แต่เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างมากมาย บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งรวย โดยหลายคนนะคะ คงทราบกันดีค่ะว่าสาวกระต่ายพรรณนิภานะคะ นั้นได้ทำตามความฝันโดยการสร้างโรงงานน้ำดื่ม ในวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปี โดยก่อนหน้านี้นะคะ เธอนั้นเนี่ยก็ได้โพสต์ Facebook นะคะ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ความฝันอันน้อยๆ แฮชแท็ก โรงงานน้ำดื่ม และก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะ สาวกระต่ายพรรณนิภาเนี่ยนั้นก็ได้โพสต์ข้อความอีกหนึ่งความฝันค่ะ โดยเธอนั้นค่ะได้เปิดผับที่เวียงจันทร์ประเทศลาวนะคะ โดยเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้ค่ะ สาวกระต่ายพรรณนิภานั้นก็ได้โพสต์รูปภาพขณะทำบุญร้านเป็นครั้งแรก พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า อีกหนึ่งความฝันของตัวเอง อยากเปิดผับ วันนี้เปิดร้านวันแรกของกระต่ายขอให้ปังๆ ร่ำรวยเงินทองนะคะ รีบมาหากันเด้อ โต๊ะจะเต็มแล้วจ้า ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่คอยสนับสนุนพี่ๆเพื่อนๆ คอยช่วยเหลือและ support ทุกอย่างเลยนะคะ และไม่เพียงแค่เท่านี้นะคะ เมื่อทางด้านของสาวกระต่ายพรรณนิภาเนี่ย เธอนั้นเนี่ยยังเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมอีกด้วย และนอกจากนี้เธอก็ยังการันตีความสามารถและฐานะของเธอ โดยการสร้างคฤหาสน์หลังโต ที่ทำเอาหลายคนนะคะ ถึงกับฮือฮาไม่น้อย งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าความสามารถและความสวยของเธอเนี่ย ทั้งสวยทั้งรวย อายุน้อยร้อยล้านจริงๆค่ะ